ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ททท.อุดรธานีจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายข้ามภูมิภาค สู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือสู่ภาคใต้ที่จังหวัดสงขลา ณ โรงแรมรีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานอุดรธานี ร่วมกับสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานี และททท.สำนักงานหาดใหญ่ จัดกิจกรรมส่งเสริมการขายท่องเที่ยวข้ามภูมิภาค จากภาคตะวันออกเฉียงเหนือมาภาคใต้ โดยนำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากจังหวัดอุดรธานีที่เกี่ยวกับธุรกิจโรงแรม ที่พักและธุรกิจนำเที่ยวจำนวน สิบสี่ ราย มาจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในลักษณะ Table Top ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคใต้เป็นอย่างดี การจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวอุดรธานีได้มีโอกาสเสนอขายสินค้าและบริการทางการท่องเที่ยว ผ่านกิจกรรมการเจรจา และการออกบูธจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวตามสถานที่สำคัญ พร้อมทั้งเป็นการเชื่อมโยงการขายตลาดสินค้าและการท่องเที่ยวระหว่างอุดรธานี และอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งโครงการนี้จะเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างภาคอีสานและภาคใต้ รองรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ทั้งในด้านการท่องเที่ยวและการค้า อันจะก่อให้เกิดรายได้เข้าสู่พื้นที่ภูมิภาคเพิ่มหลายยิ่งขึ้น และกลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหมฮอดอุดรเมืองออนซอนอุดรเด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน